สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับไปอยู่กันที่ ไอ ดี เก้า นะครับ ไอ ดี เก้า ผมปิดรับเพื่อนชั่วคราวแล้วนะครับ อันนี้ต้องรอเปิดรับเพื่อนครั้งที่สองนะครับ อันนี้จะว่าครั้งแรกนี่แอดมาไวมากนะ มาทีนี่เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ก็หยุดรับสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคำถามหลายจุดเลยที่เกี่ยวกับ ไอ ดี ใหม่นะครับ มีน้องๆถามมาเพียบเลยนะอ่าในส่วนของ Seven Day Festival นะครับมันให้เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมานะเย็นๆนะครับถึงวันที่ เก้า เมษายนนะครับซึ่งในส่วนของภารกิจเนี่ยจริงๆมันทำแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับไปสร้างนะครับ วันที่หนึ่ง เมษายนอ่ะประมาณ หนึ่ง เมษายนเนี่ยก็ทันนะทำภารกิจทันครับแต่ถ้าเกิดสร้างในเดือนนี้เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มกว่าอ่าที่แนะนำว่าให้รีบสร้างเนี่ยเพราะว่ามันจะได้รับตั๋วอ่าอย่างน้อยก็ตั๋ว แปด ปีตั๋วปกตินะครับอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ได้ค่อนข้างจะคุ้มอยู่เหมือนกันอ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพร้อมก็สร้างเลยก็ได้นะครับส่วนการสร้างอ่านี้มีน้องๆถามเยอะมากว่าผมใช้เบอร์หรือเปล่าผมใช้เบอร์นะอ่าล่าสุดนะครับก็เข้า True นะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะซิมฟรีเลยครับอ่าเข้า True ตอนนี้ก็จะมีซิมฟรีนะครับผมอะต้องดูแลซิมเพราะว่าน้องๆบางคนก็ทำเหมือนกันแต่คราวนี้บางคนก็ปล่อยหลุดซิมไอเนี้ยต้องระวังนะเพราะว่าบางคนแบบไม่ได้ดูแลซิมแบบเนี้ย ซิมเนี่ยพอมาหลุดปุ๊บเนี่ย มันจะมีระยะเวลาของมันที่สามารถกู้คืนได้แต่ถ้าเกิดปล่อยนานไปมันหายไปเลยนะซึ่งพอถึงจุดนี้ปุ๊บผมไม่รู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงอาจจะต้องหาเบอร์ใหม่มาเปลี่ยนเบอร์ผูกใหม่หรือเปล่าก่อนที่ ไอ ดี นั้นมันจะหายอ่าบางคนอาจจะเจอปัญหาตรงนี้บางคนอาจจะไม่เจอปัญหาตรงนี้นะอันนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะของผมเนี่ยผมจะเติมเนี่ยเดือนละสิบบาทอ่าเพื่อที่จะประคองซิมพอมันไปสักประมาณ สามสี่ เดือนใช่ไหมอ่าเราก็เอาตังค์ที่เติมเข้าไปเนี่ยไปแลกวันอ่าจากนั้นก็อาจจะแบบจดนะครับหรือว่าจำเอาไว้ก็ได้ว่าซิมมันนั้นเนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อไหร่เราก็ค่อยๆเติมไปทีละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็แลกซิมเออแลกวันแลกวันนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะอ่าถ้าเกิดใครพร้อมก็ทำนะครับใครไม่พร้อมก็อาจจะไม่ทำก็ได้หรือใครมีวิธีแนะนำที่ดีกว่านี้อ่าแนะนำมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าผมใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้ขาย ไอ ดี มาถึงผมก็ผูกหมดเลยมาถึงผมก็ผูกอีเมลผูกเบอร์นะครับฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี จะไม่มีทางหายอ่าถ้าสมมุติว่า ไอ ดี หายหรือถูกแฮ็กเนี่ยมันตามตัวได้เออใครใครรู้จักช่องใจร้าวลองไปดูได้ช่องใจร้าวเนี่ยอ่าเขาโดนเด็กเนี่ยแฮ็ก ไอ ดี อาร์ โอ วี ไปเกมเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกันซึ่งถ้าเกิดสมมติโดนแฮ็กเนี่ยมันตามตัวได้เออตามไปเขกกะโหลกเลยนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยผูกไปหมดทุกอย่างเลยนะอ่ะสำหรับคนที่อยากจะสร้างเล่นจริงจังนะไม่ใช่แบบสร้างมาเพื่อขายถ้าสมมุติสร้างมาเพื่อขายเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ผูกอะไรเลยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเล่นด้วยวิธีแบบไหนนะครับ ส่วน Android นะครับ iOS นี่มัน ใช้แอปโคลนใช้แอปพิเศษอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ Android นะครับใช้แอปโคลนครับก็ดูในคลิปเมื่อวานแล้วกันนะผมขึ้นไปแล้วนะครับผมใช้อ่า Parallel Space Dual Space Multi Space นะแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำเพิ่มเติม Super Clone อ่า Super ก็พิมพ์ง่ายๆเลย S U P E R นะครับ Clone ก็ C L O N E Super Clone มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับก็จะเป็นแอปที่แบบว่าสามารถที่จะอ่าเล่นได้หลายๆ ไอ ดี นะครับจริงๆในแอปโคลนบางตัวมันก็เล่นได้ หลาย ไอ ดี นะครับในเครื่องเดียวนะอ่าซึ่งมือถือนะครับบางยี่ห้อบางรุ่นเขาก็มีโคลนในตัวเหมือนกันก็จะไม่ต้องใช้แอปโคลนนะส่วนแอปโคลนบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องโคลนไลน์มาโคลนมาแต่เกมอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เข้าเกมด้วยอีเมล password อ่าฉะนั้นลองไปหาดูของผมเนี่ย Multi Space ไม่ต้องใช้ไลน์นะครับก็ใช้แค่เกมอย่างเดียวเข้าเกมด้วยอีเมลนะครับแล้วก็ pass อันนี้ลองดูแล้วกันนะบางคนนี่เชี่ยวชาญกับผมนะก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับ อ่าส่วนดราม่าก็จบๆไปนะเดี๋ยวดูเรื่องของภารกิจในเกมแล้วกันเพราะว่ามีคนเนี่ยถามเยอะมากจริงๆอ่าบางคนอาจจะเพิ่ง อ่าสร้าง ไอ ดี ลองตอนนี้จะเป็นช่วงการสร้าง ไอ ดี ลองบางคนอาจจะเป็น ไอ ดี ลอง แรกเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็น ไอ ดี สองนะครับ อ่ะตรงนี้นิดนึงคำถามแรกสุดเลยจะโดนถามเยอะมากเพราะว่าอ่าอันนี้นะครับ Seven Day Festival เนี่ยมันจะให้สำหรับผู้เล่นที่สร้าง ไอ ดี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาเป็นต้นไปนะอ่ายี่สิบสาม กุมภาเป็นต้นไปครับหรือสร้าง ไอ ดี กันวันนี้ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยบางคนเล่นมานานเป็นเดือนหนึ่งแล้วนะครับก็เลยงงว่า เคลียร์ stage หลัก เอส ที สิบ หนึ่งครั้งคืออะไร เอส ที ก็คือ stage นั่นแหละก็คือเล่น stage สิบ หนึ่งครั้งหมายความว่าเราต้องไปเล่นด่านสิบเล่นด่านสิบนะง่ายๆนะบางคนไปเล่นด่านไหนก็ไม่รู้สิบครั้งไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็อ่ารวบรวมสมบัติ อ่าถ้าสมมติเป็นด่านแรกๆนะมันเหมือนแบบจะ drop สามดาวค่อนข้างจะง่ายแต่พอขยับด่านไปทีนิดเนี่ยมันต้องเล่นวัน drop สมบัติแล้วนะครับวัน drop สมบัติคูณสองนะครับก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์อ่าเสาร์อาทิตย์นี่มันจะเป็นวันคูณรวมอยู่แล้วนะทุกอย่างนะแล้วก็วันพฤหัส อ่าอันนี้ก็จะไปไล่เก็บนะครับ อ่าที่เหลืออันนี้คือสมมุติเป็นภารกิจของวันที่หนึ่งเนี่ยผมทำเสร็จหมดแล้วมันก็จะกดรับได้เลยอันนี้มีคนถามเข้ามา สองสาม คนครับว่าเขารับ ภารกิจไม่ได้เอออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าบั๊กหรือยังไงแต่ของผมเนี่ยมันรับไปหมดแล้วไง เนี่ยของผมเนี่ยอ่ะวันที่สองเนี่ยผมเคลียร์หมดแล้วผมก็รับอ่ะเดี๋ยววันนี้วันที่สามอ่ะเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะ อันนี้วันที่สามนะครับ นี่เคลียร์ stage หลักด่านสามสิบหนึ่งครั้งอ่ะซึ่งพอเล่นถึงด่านสามสิบปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยใช้งานได้แล้ว อ่านี้เป็นส่วนของ tutorial นะ คือบางคนเข้ามาเล่นแล้วแบบว่าพี่ทำไมผม เรียกเพื่อนไม่ได้นะครับตัวเกมเขาแบบมีการปรับล่วงหน้าแล้วอันนี้อัพไปถึงเวลห้าสิบแล้วนะครับ อ่าส่วนอันนี้ โอ้โหเวลละ อ่า ถ้าทำไม่ผ่านมันไม่ได้ตั๋วสิบใบ โอเค ผมไม่ได้ผลิตล่วงหน้านะ รูนแห่งผู้ล้างแค้นห้าชิ้น ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ รูนแห่งผู้ล้างแค้นคืออีหยังวะนะครับ รูนแห่งผู้ล้างแค้น โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ ห้าชั่วโมงผมไม่ทันละ เพราะว่ามันต้องสร้างหลายชิ้นนะครับซื้อจริงๆเนี่ยมันสร้างห้าชิ้นพร้อมกันก็ได้ โอ้อันนี้ผมพลาดแล้ว อันนี้พลาดแล้วนะผมพลาดแล้วนะคือ อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึง อันนี้ถือว่าส่วนตัวผมพลาดแล้วนะก็อดไปเลยนะครับอ่าแต่ไม่แน่มันอาจจะสร้างย้อนหลังก็ได้ไหม เอออันนี้มันอาจจะให้กดรับย้อนหลังก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะเออเขาบอกว่าสามารถทำภารกิจที่ปลดล็อกแล้วได้ตลอดเวลาภายในช่วงเวลาของอีเวนต์นะครับจะ reset ระยะเวลา login อ่ะอันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปทำเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมากดรับย้อนหลังได้ อ่ะอันนี้ก็ผลิตไปเอาโอเคสรุปผลิตนะผลิตนะครับ เออผลิตโชคหรือเปล่า โอเคอ่ะรูนแห่งผู้ล้างแค้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยมันต้องมานั่งอัปเกรดตรงนี้เพื่อที่จะปลดล็อกผมให้ตรงนี้นะอัปเกรดแปรรูปคริสตัลก่อน อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเปิด ตู้แปดปีนะครับส่วนศูนย์ฝึกซ้อมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันมีภารกิจผมเลยฝึกซ้อมล่วงหน้านะครับอ่ะสรุปตรงนี้ก่อน อ่าสามารถที่จะรับย้อนหลังได้นะ อ่ะวันต่อไปของวันที่สี่ใช่ไหม อันนี้ผมจะยังรับไม่ได้เพราะว่ามันต้องปลดล็อกของ login วันที่สี่ก่อนอ่ะผมเหลืออะไรอีกเนี่ย อัพเวล Ranger แปดดาวอ่ะก็ Ranger ตัวแปดดาวตีบวกกบไปสี่ตัวใช่ไหม อ่ะนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ โอเคอัปเกรด Production Rate นะครับถึงระดับร้อยอ่ะก็คืออัปเกรดของเราอะนะครับ Production Rate นะครับแล้วก็โอ้โหอัพเวลมีอัพเวลด้วยนะอ่ะเอาตรงส่วนนิดนึงตรงส่วนอัพเวลนะครับ อ่าโอเคผมก็ได้เกือบครบแล้วอ่ะเดี๋ยวพอครบปุ๊บก็จะวันสุดท้ายนะก็จะได้เป็นตัว อ่าแซลลี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่าตัวข้อมูลแซลลี่เนี่ยมันมีการ อัปเดตเข้ามาหรือยังนะ อ่ะผมไม่แน่ใจนะครับว่าไฟล์ตัวแซลลี่นะครับมันเข้าเกมแล้วหรือยังนะ อ่าแต่ว่าหลายคนนี้แบบว่า จริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะสร้างเพราะแบบอยากได้ของอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะครับ เอ่อยังไม่ได้มีการอัปเดตนะครับในส่วนของตัว ซัลลี่นะครับว่าในเรื่องของพวกระยะ skill นะครับอ่า cooldown skill เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะยังไม่มีนะอาฉะนั้นก็เบื้องต้นก็ดูตามนี้ไปก่อนนะครับ skill หนึ่งนี้น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับอ่า heal เลือดพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็ damage พิษ อ่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันถือว่าโอเคแหละแต่พอเล่นไปนานเราคงจะหวังพึ่งนะครับ อ่าไอเอ่อตัวใหม่ๆมากกว่านะครับอ่ะตรงนี้นิดนึงภารกิจพิเศษนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ Seven Day Festival นะครับมันเป็นเรื่องของภารกิจของ ไอ ดี สร้างใหม่อ่า ไอ ดี สร้างใหม่นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับว่าเคลียร์ stage หลักนะครับด่านสามสิบเอ็ดครั้งครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้อีกด่านหนึ่งร้อย อ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องรีบเล่นอยู่เหมือนกันนะ อ่าด่านหนึ่งร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งอ่ะตรงนี้มันจะได้ ruby รวมเนี่ยสามร้อยอ่าอันนี้สำหรับมือใหม่นะ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยมันจะได้ตรงนี้นะครับซึ่งนะครับมีคำแนะนำจริงผมเห็นมานานมากแล้วนะครับหลายเดือนแล้วนะเพราะว่าภารกิจตรงนี้มันมีการทำออกมานานมากแล้วหลายเดือนแล้วครับมีคนบอกว่าถ้าเราไม่รีบอัพเวลอ่าห้ามเลเวลเกินป้ายเหลืองเก้าสิบเก้าอ่ะป้ายเหลืองเก้าสิบเก้านะห้ามเกินนะอันฉะนั้นเนี่ยต้องเล่นแบบไม่อัพเวลนะครับอ่าก็พยายามอาจจะหลีกเลี่ยงเสาร์อาทิตย์แล้ววันอังคารก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเวลมันจะทะลุหรือว่าในส่วนของ stage พิเศษเนี่ย ต้องหลีกเลี่ยงห้ามเล่นเลยแต่ผมเล่นนะผมอัพเวลนะอ่ะใครอยากจะได้เป็นสองเท่านะเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกแค่สามวันกว่าๆอ่าเดี๋ยวข้ามเดือนไปปุ๊บเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้ผ่านก่อนนะเออต้องเล่นไปถึงด่านหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลเวลเรายังไม่เกินนะครับป้ายเหลืองเก้าสิบเก้าเนี่ยมันจะได้อีกมันจะสามารถทำได้อีกแล้วก็ไปเล่นซ้ำอ่ะย้อนไปเล่นซ้ำแค่นั้นเองนะก็จะได้ ruby เพิ่มขึ้นมาสามร้อย ruby อ่าซึ่งถ้าเกิดทำอีกก็ได้อีกอันนี้แต่ว่ามันนานเกินไปผมผมไม่ได้ทำนะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้ทำอ่าเพราะว่า ผมเวลจะเกินอยู่แล้วนะหนึ่งนะผมเวลจะเกินอยู่แล้วนะครับสองคือผมเล่นตรงนี้ เออผมมาเล่นนะครับ เก็บขนนก เพราะว่าเผื่อว่าเตรียมจะฟาร์มต่อในอนาคตอ่ะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีทิศทางมีแนวทางที่ไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครพร้อมทำยังไงก็ได้แต่ผมเนี่ยสามร้อย ruby ไงคือเรา คิดว่าไม่น่าจะมีดวงเยอะขนาดนั้นอ่ากับสามร้อย ruby นะครับ อ่าก็อ่ะสรุปเบื้องต้นประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่ถามมาก็จะเป็นเรื่องของด่านนั่นแหละนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเล่นด่านสิบหนึ่งครั้งครับยี่สิบหนึ่งครั้งสามสิบหนึ่งครั้งครับแล้วก็ไล่ไปนะอ่ะส่วนภารกิจก็จะปลดล็อกเป็นรายวันนะครับอ่าภารกิจนะครับสามารถที่จะมารับย้อนหลังได้ในช่วงเวลานะครับอ่าอย่างเมื่อกี้นะผลิตรูนเนี่ย เนี่ยมาด่านตรงนี้ระวังนะถ้าเข้ามาเล่นเนี่ยแล้วยิ่งกดกระป๋องเพราะว่ามันมีภารกิจมือใหม่ด้วยไงเออมันมีภารกิจมือใหม่อยู่นะครับมันก็เลยทำให้ ต้องกดกระป๋องอ่าอ่ะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่เดี๋ยวให้แปะ ไอ ดี นะครับส่งค่า F แปะ ไอ ดี ส่งค่า F นะครับแล้วก็กิลด้วยนะครับกิลด้วยนะอ่ะใครที่อ่าไม่มีกิลอยู่นะครับอ่าจะใครสักคนหนึ่งสร้างขึ้นมาแล้วก็รวมๆกันไปอยู่ก็ได้หรือกิลที่แบบว่ายังมีสมาชิกไม่กี่คนอาจจะมีสิบคนเนี่ยอันนี้ก็มารับสมาชิกคิวเอ่อสมาชิกกิลนะครับเข้าไปก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ quest พิเศษว่ามีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเบื้องต้นก็ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้นะ อ่าใส่อุปกรณ์หนึ่งชิ้นให้ Ranger อ่าก็ก็แค่เอา นะครับอ่าอัปเกรดป้อมไม่น่าจะมีอะไรนะอ่าดูแล้วไม่น่าจะยากเย็นนะครับ อ่า Special Stage สามครั้งนะครับอ่าเก็บสมบัติอ่ะเก็บสมบัติอย่างที่บอกแหละว่าพอไปด่านไกลๆปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่เริ่ม drop สามดาวตลอดอันนี้ก็ต้องไปเล่นเสาร์อาทิตย์แล้วก็พฤหัสนะครับวัน drop สมบัตินะ อ่านอกนั้นไม่มีอะไรเนี่ยคือมันมีตรงใช้ booster เออเผื่อเดี๋ยวใช้ booster นะครับอ่าบวกกับเสาร์อาทิตย์หรือวันอังคารอีกแล้วไปเล่น stage พิเศษอีกเดี๋ยวเวลทะลุนะสำหรับคนที่อยากจะรับ ruby เบิ้ลสองรอบอันนี้แล้วแต่นะ อ่าตรงนี้ครับมันมีการเข้าร่วมกิลด์นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแปะกิลด์กันอ่าใครยังอยากได้สมาชิกนะครับหรือว่าต้องทำ quest ตรงนี้นะครับเพราะว่าคนสร้าง ไอ ดี ใหม่ตอนนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าก็เข้าร่วมกิลด์นะครับแล้วก็อ่าช่วยเหลือสมาชิกกิลด์ก็คือเดี๋ยวในกิลด์มันจะมีส่งเพื่อนนะครับ อ่าโอเคสมบัติ พี วี พี สามครั้งนะครับอันนี้มันเดี๋ยวมันมีอ่าทีมที่แบบว่าเป็นตัวเน่าๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเปิดตู้แปดปีเนี่ยมันจะมีตัวไปเล่นได้นะอ่ะตรงนี้นะครับช่วยเหลือสมาชิกกิลด์โอเคผมเข้ากิลด์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็เข้ากิลด์ตัวเองนะ อ่าโควต้าก็หมดแล้วนะครับมาเหลืออีกแค่ สองคนเท่านั้นนะอ่ะตอนนี้กิลด์ผมก็ไม่ได้รับเพิ่มเติมแล้วนะครับนี่ตรงนี้ผมก็จะได้อีก อ่ะหกดาว ได้เกียร์อะไรมาใช้เน่าอีกแล้วนะครับอ่าอัปเกรดอุปกรณ์บวกหนึ่งอ่าก็เอาเกียร์นะครับมาบวกหนึ่ง นะครับ อ่านี้ไม่ถึงก็ใช้นี้ นี่แค่นี้ง่ายๆ อ่าฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี สร้างใหม่เอาจริงๆนะถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยก็จะงงอ่ะงงแน่นอนครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นเก่ามาสร้าง ไอ ดี ใหม่นะมันก็จะง่ายเลยนะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะ โอ้โหอะไรเนี่ยกบเจ็ดดาว อ่าแล้วก็ rune ครับอ่าศูนย์ฝึกซ้อมอันนี้ผมฝึกล่วงหน้ามาแล้ว นี่เตรียมพร้อมล่วงหน้าเราเตรียมพร้อมล่วงหน้านะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ อ่าก็รับไปนะครับ โอเคมาถึงตรงนี้คนจะถามกันเยอะมากนะครับ login นะครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มนับจากภารกิจเนี่ยพอมาทำถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มนับนะครับอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ไปผลิตน้ำยาแห่งพลังระดับสูง ตายแล้วไง โอ้โหอ่ะสงสัยเดี๋ยวผมคงต้อง อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องมา up level ตรงนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะอย่างน้อยเนี่ยให้เพิ่มมาสักสองรูนะอ่าสองรูสามรูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พร้อมนะคือที่มันต้องอัพเพราะว่ามันต้องการทำภารกิจ อ่าแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายรอดูพร้อมกันนะครับว่าอ่า quest สุดท้ายนะครับ ruby ตรงนี้จะได้เท่าไหร่เออเพราะว่าโอ้โหเยอะนะอย่างที่บอกนะครับว่า ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ย ruby นะครับมันได้เกิน สองพันหนึ่งร้อย ruby แน่ๆนะครับอ่าซึ่งผมบอกไปแล้วว่า ผมเนี่ยเน้นไปที่ collabo มิถุนายนนะครับผมจะยังไม่ได้ใช้ ruby ยกเว้นว่าเดือนหน้าเก็บ ruby ได้เยอะมากอ่ะคิดว่าน่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาอาจจะเอา ruby ไปเปิดเกียร์ collabo ถ้าเจ๋งผมจะแบ่งเปิดนิดนึงนะส่วนตัวกาชาก็จะเปิดเมษายนครับแต่ว่า ruby อาจจะแทบทั้งหมดเลยอ่ะก็คงจะเน้นไปเปิดที่มิถุนายนนะเดี๋ยวใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ดูกันว่าได้อะไรบ้างนะในส่วนของ Seven Day อ่ะดูตรงข้างล่างนะ Seven Day อย่างเดียวเนี่ย เพียบเลยเพียบจริงๆ อ่ะ รับไปรับไป อ่ารับตั๋วก่อนอ่าตรงนี้จะเป็นส่วนของ stage วิ่งนะครับพอเข้ากิลปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเป็นกิลที่เขาวิ่งอยู่แล้วเราสร้างในเดือนนี้นะอ่าสมมติว่าเราสร้าง ไอ ดี ในเดือนนี้มันก็จะได้อ่ากิลผมเนี่ยได้ตั๋วจากวิ่งนะเป็นเป็นส่วนของกิลเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะได้เพิ่มเติมเข้ามา นี่ Seven Day ทั้งนั้นเลย นี่ Seven Day โอ้โหเยอะอ่ะผมรู้แล้วที่คนบอกว่าโอ้พี่เนี่ย Seven Day เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าแค่รองเท้านะครับเออตั๋วก็เยอะนะครับจริงๆ comeback ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ Seven Day นะครับ โอ้โหเพียบเลยทีเดียวอ่ะดูกันนิดนึงนะครับว่า ห้าสิบแปดใบแล้วเดี๋ยวคงได้อีกรวมๆอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะแต่สุดท้ายก็ต้องไปลุ้นกันว่าจะเปิดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงอ่ะหา Ranger นะครับ อ่ามาหา Ranger ตัดตู้แปดปีอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดสร้างตอนนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับนี่อย่างเงี้ยผมได้แบบเนี้ยนำมาใช้เลยเออนำใช้ชั่วคราวอันนี้เก็บไว้อ่ะตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยถือถือว่ายังเป็นตัวโหดอยู่นะครับลีกระดับสูงก็จะเป็นตัว combo ตัวดืดไอตัวนี้ย่อยทิ้ง ดานิเอลย่อยทิ้งนะครับ อ่าเรซอรัสผมไม่ใช้ผมก็จะย่อยทิ้ง อ่าเพราะว่าเป็น ไอ ดี ใหม่แบบนี้ผมต้องการตัวใช้งานจริงจังนะอันนี้ก็ย่อยไป ไอโอเคนะเออ ไอ ดี นี้ได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ย่อยนะอ่าย่อยไปครับย่อยไปย่อยย่อยเลยรัวๆย่อยไปอ่ะหมดแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมคงพักการอัปเกรดห้องแปรรูปไปนิดนึงเพราะว่ามันอัพอ่ามันเลือกอัปเกรดได้แค่ทีละหนึ่งอย่าง อ่าเดี๋ยวต้องไปห้องผลิตก่อนนะเพื่อที่จะทำ ภารกิจนะครับนี่อย่างตรงนี้นะ อ่าที่เราย่อย Ranger ไปนะครับ เนี่ยแหละ เพื่อที่จะมาใช้ตรงนี้อ่ะขอไว้นิดนึง <laughs> เสียงตกล่องเสียงตกล่องนะ อ่าโอเคนะครับอ่าเบื้องต้นนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่นะครับก็ลองดูนะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะนะอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภารกิจนะครับที่งงๆกันอยู่นะก็เล่นด่านสิบด่านยี่สิบด่านสามสิบด่านสี่สิบนะครับแล้วก็ หากิวอยู่นะเพื่อที่จะทำ quest กันนะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเป็นพิเศษแล้วนะอันที่เหลือก็ รอรุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าโคโรโบอ่ะวันนี้คลิปเมื่อเช้าก็คำใบ้โคโรโบครั้งสุดท้ายอ่ะไปดูคลิปกันได้นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับการสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับแล้วก็ไปลุ้น Ranger ตัวใหม่กันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ